ไม่ธรรมดาจริง เจนนี่ รัชนก รับบทนางเอกประกบคู่กับพระเอกคนนี้ ประกบคู่กับพระเอกดัง อายุห่างกัน 14 ปี ขึ้นแท่นว่านางเอกครั้งแรกสำหรับเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุที่ได้เล่นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่และเหตุผลที่กำกับโดยเอกชัยที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกครั้งแรกไม่ธรรมดาไปเลยค่ะ ที่ประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างชีศิวัฒน์ ธนธรที่เป็นผู้กำกับและเอกชัยนั้นสิ เอกชัยศรีวิชัยนั้นก็ได้เป็นโพสต์ใน เฟซบุ๊กเผยว่าในการนับงานและเป็นภาพยนตร์หลัก ครั้งแรกของซีรีส์ทวัฒน์และกับบทบาทเป็นนางเอกเต็มตัวของเจนนี่รัชนกในการขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้กำกับครั้งแรกในชีวิตที่ผลงานสำระดับ ถึง 9 คน 9 ซีรีส์ที่มิชัยที่อย่าลืมติดตามชมนะคะ และเดี๋ยวที่สำคัญสัญญานี้จะให้ใครไว้ต้องจดจำและในขณะนี้เจนนี่ก็ตอบกลับว่าขอบคุณให้โอกาสที่สำคัญในชีวิตอีกครั้งให้โอกาสนะคะ และตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ และเธอนั้นก็ได้คอนเฟสโพสต์ใน Facebook บอกว่าจะตั้งใจให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณให้โอกาสจากป๊านะคะ ขอบคุณทุกที่เป็นบุญที่ชิดชัย